คือเมาแต่เช้าแท้ไอ้เป่าเจ้า
เฮ้ยเขาเอิ้นเมาเขาเอิ้นบินซื่อๆวินวิน
เอากินคักๆจักหน่อยข้าเจ้าก็สิเอิ้นหมู่เจ้าว่าขี้เหล้าหั่นละ
หืมบ่แม่นเด้อน้องเด้อเขาบ่ได้เอิ้นซุอ้ายว่าขี้เหล้าเด้ขนาดร้านเหล้าเขายังเอิ้นซุอ้ายลูกค้าประจำหมดเลย
นั่นแล้ว ลูกค้าประจำ
เออให้เกียรติกันนะ ไปร้านแรกเลยลูกค้าลูกค้าผู้แล้วสิมาขี้เหล้าจังไดอีหลา
โอ้ยคือได้จังไดวะบ่ให้เอิ้นขี้เหล้าพะนะเฮ้ยเพิ่นลูกค้าประจำไง
เออเออเอาแต่เปล่ามากินทำไมเด้อ กับบักนาวกับเกียร์นะอย่าโดนนะเฝ้ารอนานนะ
โอ้ยจะแม่นสรรหากินคักเนาะเจ้าทาอยู่นี้เดี๋ยวสิไปเอามาให้
คำว่าเมียในความคิดของเจ้านี่ เจ้าคิดว่ามันหมายถึงอิหยัง
โอ้ย คำว่าเมียของข่อย ความหมายมันยาวเดะ เจ้าสิฟังอยู่บ่ข่อยสิเว้าให้ฟัง
เว้ามาเถอะน่า ข้อยนั่นอยากรู้ความในใจของเจ้า
เมียก็คือสิ่งที่มีชีวิตที่มีประสาทสัมผัสไวที่สุดในโลก มีความสามารถในการสืบค้น ขนาดโคนั่นยังต้องยอม มีความสามารถในการรวบรวมข้อมูลหลายกว่าเมมโมรีสิบหกกิก มีอารมณ์การแสดงออกหลายกว่าอีโมจิใน เฟซบุ๊ก และมีความสามารถบรรจุอาหารเข้าในท้องได้บ่อั้น
หืย
พลังการทำลายล้างของเมียนะแฮงกว่าระเบิดนิวเคลียร์อีกพุ่นเด้
หืย
มันยังบ่ได้เท่า เจ้าอย่าฟ้าวตกใจไปข้อที่สำคัญสุด เมียนี่ เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ตายยากที่สุดในโลก
ป๊าด อันข่อยฟังมาตั้งโดนตั้งนานนี่ข่อยก็นึกว่าเจ้าชมข่อย มันได้แท้เจ้านั่นแซงข่อยอยากให้ข่อยตายคักๆ
ถามข่อยข่อยก็ตอบตามความจริง
บ่แม่นดอก เจ้านั่นแช่งอยากให้ข่อยตายคักๆแม่นบ่หือ
อีหยังสองคนนี่คือจังกองก้นกูดกูดกีดกีดอยู่แท้
ห่วยโอ้ยหลวงพ่อหวยกุดจี ขุดจิโปมนำ
แม่นค่ะหน่อย
ต่อไปนี่ห้ามมาขุดในวัดเด้อบัดนี้เด้อการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันผิดศีลข้อหนึ่งตัวหมู่เจ้าก็มาวัดซุมื้ออยู่บ่แม่นบ่ปาณาติปาตาหั่น
อันนี้มันจิโปมกับกุดจีได้หลวงพ่อมันบ่แม่นป่าหน้าเด้เนาะยายวัน
แม่น
เนาะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นมันเป็นบาปตัวก็เข้าใจอยู่แล้วก็ยังเฮ็ดในวัดอีกต่างหาก
เอาปะทาข้าวต้มปลาคอใหญ่ต้มเป็ดต้มไก่มาวัดหมู่นั่นเขาบ่ได้ฆ่าซั่นบ่
แม่นขุดจิโปมกับหวยกุดจีขัวแล้วก็สิเอามาจังหันวัดนี่ตัว ยากซ่าแท้
เอาแม่นสมบ่พุ่นหลังศาลามันแห้งหลายตัว
เอ้ย
แต่ว่ามื้ออื่นเช้าขัวแล้วๆอย่าเอาขึ้นไปทั้งศาลาเด้อ
เอาบ่เอาไปศาลาสิเอาไปไสซั่นหลวงพ่อ
เอาไปขุดเด้อ
จ้า
จ้า
Good morning กะเอาไปพุ่นเลยเจริญพร ระยะหลังๆมานี่ตกบ่ายมาหิวนอนโลด
แม่นแล้วเจ้าเฒ่าละเนาะเจ้าบ่สังเกตบ่ยามเจ้าเหี่ยวนั่นมันบ่ตกใส่โปรตีนนี่บ่
เอาคือหูวะ
นานแสดงว่าเจ้าเฒ่าแล้ว เจ้าคิดเบิ่งดีๆเด้อเวลาเห็นผู้สาวนั่นสมองนี่มีปัญญาคิดคือหยังนี่
เออ
แต่ว่าทางใต้นั่นบ่มีปัญญาเฮ็ด
เอา บ้าหาว่าไปทั่วอะไรแม่
ก็แม่นตัว สังเกตดีๆ สุขภาพร่างกายเจ้า แก่เฒ่ามาแล้วเป็นจั่งซี้ละแต่กี้นั่นเห็นขาวๆอวบนั่นแข็งแกเด้ เดี๋ยวนี้ถ้ามันแข็ง
โอ้ยอย่ามันว่าเป็นตาสั่งเนาะ
เอ้าแม่นความข่อยเด้ แต่เก่าน่ะนอนกับเมียนั่นโดนโดน แต่เดี๋ยวนี้นั่นโดนโดนจังสิได้เทื่อหนึ่ง
นั่นแล้ว
แต่ก่อนน่ะเห็นปุ๊บแข็งปั๊บ เดี๋ยวนี้แข็งปั๊บอ่อนปุ๊บ นี่ล่ะอาการของคำว่าแก่แล้ว ปลงซะ